สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายการพาทำ channel เนาะจ้าสิพามาเบิ่งมันป่าใหญ่ อายุมันกะห้าเดือนกับสิบหกมื้อจ้ะนี่ อายุมันห้าเดือนกับสิบหกมื้อ ตอนนี้มันกะ ลงหัวแล้วเนาะจ้ะเนาะ หมองนี้ความสูงก็ยังบ่ท่วมหัวดอกพี่น้อง ความสูงยังบ่ปานใด ความสูงความล่ำความงาม หมองนี้อยากแรงเนาะจ้ะเนาะหมองมันมันแรงมันก็เลยบ่ขึ้น จ้ะ กะสิ มันพัน เพิ่นว่าพันแปดหนึ่งเนาะจ้ะ พันแปดหนึ่ง ถ้าผิดพลาดจังไดก็ คอมเมนต์มาเว้ากับยายการในเด้อจ้ะเด้อว่ามันแมนบอมันถืกบอ ถ้ามันบ่ถืกอะบอกยายการแน่ว่า มันเป็นพันธุ์นี่หยังเนาะจ้ะ อันนี้ยายการฉีด ฮอร์โมน ทางใบเนาะจ้ะตัวนี้ยายการสิฉีดฮอร์โมนทางใบ มันก็จะมีใบหยิก ใบหยิกแน่เราก็เศร้าเศร้าเราก็เป็นพี่น้องยายการก็ฉีดยาอยู่ ฉีดยารักษาอยู่แต่ว่ามันมาเป็นช่วงอายุสี่เดือน ที่มัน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 ลงหัวแล้ว มันมันลงหัวแล้วเนาะจะยายการก็เลย ก็เลยบ่รักษาเต็มที่ฉีดแต่ฮอร์โมนทางใบฮอร์โมนเร่งหัวเนาะจ้ะ ยายการจะฉีดฮอร์โมนเร่งหัวอยู่ ยายการจะมียาเนาะจ้ะยายการจะใส่ยา อันเป็นยาเป็นปุ๋ยทางน้ำฉีดเนาะจ้ะ ฉีดคู่กับฮอร์โมนทุ่งเศรษฐีพี่น้องทั้งนี้นี่สิสูงท่วมหัวยายการเลยเด้อจะเดิน ทั้งใหม่ๆนี่ ตึงมันสมบูรณ์เนาะจ้ะมันสมบูรณ์ ถ้ามันมันสมบูรณ์มันกะสิขึ้นสูงท่วมหัวเลยพี่น้อง ประมาณจัก สองเมตรกว่าได้แล้วล่ะลังหมองกะจน สุดหูเงียนมือแล้วพี่น้อง ตัวนี้กะจน ท่วมหัวเงียนมือพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ติดท่วมหัวเงียนมือยายกันเลย ถ้าเว้าถึงหัวเนาะจ้ะ หัวนี่ดก ดกแห้งพี่น้อง โอ้ยหมากับบ่เป็นใจพอก็หลุดพอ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  พอ ยายการเฮ็ดคลิปอยู่ พอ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 ใจเย็นเย็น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  หนึ่งนะจ๊ะเนาะ อันนี้กะ ตามแสบพี่น้อง เฮ็ดคลิปอยู่กับว่าได้ถ่ายทอดอยู่กับแลนสามแสบมึนหลาย <laughs> โอ้ย นี่แหละจ้ะ มันอายุห้าเดือนก็สิบหกมื้อเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีความสูงประมาณนี้พี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องก็คอมเมนต์มาคุยนำยายการในเด้อจ้ะเด้อว่ายายการเฮ็ดคลิปนี่มัน เป็นจังได ความรู้และการก็ยังบ่หลายสำหรับการเฮ็ดคลิป YouTube เนาะจ้ะก็สิเว้าได้ส่ำนี้ ก็สิ เฮ็ดไป ตามมันนี่ ยายการฉีดฮอร์โมน ยายการฉีดฮอร์โมนทางใบอยู่ อยู่จนถึงอายุสี่เดือนกว่าเนาะจ้ะสี่เดือน มันท่วมหัวแล้วยายการก็บ่ฉีดอีกเลย ส่วนปุ๋ยทางดินนั่น ยายการสิใส่อยู่ประมาณที่ถุงหนึ่งจ้ะ ในไร่กว่าๆนี่ รวมเบ็ดเสร็จเด้อจ้ะถุงหนึ่ง รวมเบิดเลย รวมเบิดทั้งนี่ล่ะจ้ะ ยายการสิใส่ถุงหนึ่ง บัดนี้ยายการสิพาพี่น้องมาเบิง นี่จ้ะ ถุงหนึ่งเต็มเต็ม กะ ยายการกะซ้ำนี่ละเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิงมัน ป่าใหญ่อายุห้าห้าเดือนก็สิบกว่ามื้อ ก็สิมีใบหยิก เป็นจังใดกะพี่น้องก็คอมเมนต์มาคุยกันนำยายการในเด้อจ้าให้กำลังยายให้กำลังใจยายการแน่ยายการพาทำ Channel เนาะจ้ะเนาะกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้ยายการแน่เด้อจ้าเด้อซ้ำนี่ล่ะจ้าสวัสดีจ้า